ขึ้นหน่วยใหญ่เถอะ สวัสดีค่ะ สาวอำเภอเดชอุดมค่ะ มาพบมาพอกันคือเก่าจ้าบ่ได้พอกันหลายมื้อค่ะพี่น้องบ่ได้เข้าสวนหน่อไม้เลยเนาะจ้า หลังจากที่สาวอำเภอเดชมีเวลาค่ะหน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สาวอำเภอเดชก็จะพาพี่พาน้องมาเลาะริมห้วยริมห้องคือเก่าจ้า สิมันหน่อไม้บ่กับมาดุนมาชมนำกันค่ะพี่น้อง ความแข็งแรงค่ะพี่น้อง ต้นบักพร้าว ก็ตายเบิดแล้วจ้ะ บ่มีน้ำเนาะค่ะบ่ได้ให้น้ำ นี่แหละค่ะ บ่รู้มันจะออกนอหรือบ่เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งแล้งสุดๆจ้ะ กิมซุงสามพอเด็กก็บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ หาเบิ่งนอนนั่งดินเนาะค่ะ อืมจ้า อืม ปาดพี่ค่ะ หนอขาวๆงามๆเลยจ้ะ อืม บ่ได้เอาเสียมมาเนาะค่ะ อืม เอาไว้เพิ่นแตกอีกจ้ะ ปาดเนาะ บ่ได้เอาเสียมมา มัดนอนแบบไงเลยจ้ะ นี่ตากำลังแตกจงไว้มันแตกตาไหมจ้ะ โอ้ งามจ้า เสียดายบ่ได้เอาเสียมมานำ บ่คิดมันจะออกเนาะ มันแรงแห้งจัง อืม พี่จ้ะงาม นี่จ้ะเบียดกันเลยค่ะหน่อนางดิน ปาด อันนี้ยังสั่นอยู่ค่ะ เอานอนนี่จ้ะ ตัดแห้งบ่ได้เด้อค่ะมันจะถึกโน ปาดขึ้นหน่วยใหญ่จัง เออพี่จ้ะ งามเลย อืมเอาไว้ก่อนค่ะ อืม อู้ ปาดนี่จ้ะ นอสอนกันเลยค่ะ ตัดแห้งกับบ่ได้จ้า จะถือนอข้างล่าง อือ นี่ค่ะ ขาวๆงามๆ อันนี้ยังสั่นอยู่ค่ะเอาไว้ก่อน จะไม่งามจ้ะนอนนั่งดิ ฝั่งตรงข้ามสาวอำเภอเดชทุกปีก็จะไปขุดแมงจีนูนฝั่งพุ่นละค่ะ ใหม่ก็บ่ค่อยออก อันนี้คือแหนงจ้ะ เป็นเอายากเนาะ นี่จ้ะมันเกิดอยู่กลางกอ หนอมันก็จะแบบว่า อืม งามจ้านี่ นี่ค่ะเบียดอยู่ลำเก่า กอแม่พันธุ์สามพอดีด้วยค่ะนี่ อืม อุ้ยกว่าจะ กว่าจะเข้ามาได้ค่ะกอนี่ มีแต่หนาม อยู่กลางกอพี่จ้ะ อืมต้องใส่มีดใหญ่ค่ะถางเขามาเอา อุ้ย บอกคือมีดปลายแหลมนะคะ อืม โอ้โอ้หนักหนัก นี่ค่ะ อุ้ย ฟังหัวแล้วกัน ตัดออก โอ้ย โอ้ย สุดๆความเอาหยาก ค่ะหลังจากที่พาพี่พาน้องตัดหน่อไม้แล้วเนาะค่ะก็จะพามาปิดคลิปจ้ะป๊าดหอนคักจ้ะพี่น้อง หอนสุดๆจ้ะ พามาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้องมื้อนี้หนอนางดินมีแต่หนองามๆค่ะ เบิ่งผลงานนำกันจ้า ค่ะหลังจากที่พาพี่พาน้องตัดหน่อไม้แล้วเนาะค่ะก็จะพามาปิดคลิปค่ะรอบนี้ก็จะเป็นหนอนางดินเนาะค่ะ หลายเนาะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ไผ่บ้านค่ะ เป็นหนอนางดินไผ่กิมซุ่งก็จะเป็นฟังนี่เนาะค่ะ ออกบ่หลายค่ะไผ่กิมซุ่งบ่ได้ให้น้ำเนาะจ้ะช่วงนี้มันแรงแห้งจ้ะน้ำห้วยกะบ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้องซ้ำพอดีก็บ่ได้ให้น้ำเนาะนี่ล่ะค่ะผลงานของมื้อนี้กะหมานอยู่จ้ะก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะ ที่เขามารับชมใหม่ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพระเดชจ้าคลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า